ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีหลานๆของน้าทุกๆคนเลยนะจ๊ะ อยู่กับน้าอ๊อดวิเคราะห์บอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลน้าขอฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับน้าคนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ากันหน่อยนะจ๊ะ ไปดูผลการวิเคราะห์คู่เมื่อคืนระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับฟูแล่มในศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีก ผลออกมาเจ้าบ้านถล่มไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์น้าบอกแล้ว ฟอร์มนิวคาสเซิลเล่นในบ้านโหดอยู่แล้ว อีกทั้งทีมเยือนมาส่งนักเตะไปทหารอีกหนึ่งนาย แบบนี้จะเอาอะไรมายันไว้ได้ใช่ไหมล่ะจ๊ะ และสำหรับใครที่อยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเหมือนกันกับนะ ก็หวานเจี๊ยบกันไปต่อเนื่องนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันต่อได้เลยจ้ะ สำหรับทีเด็ดบอลเต็งประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ที่น้าหยิบมาในวันนี้อยู่กันที่ศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีก วันนี้อยู่กันที่สงครามแดงเดือด คู่ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้เตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเรา สำหรับราคาต่อรองต่ำสุดของคู่นี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูก และราคาต่อรองสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งทับหนึ่งจุดห้า หรือลูกควบลูกครึ่ง คู่นี้ราคาเปิดมาที่ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายต่อหนึ่งหรือหนึ่งลูก หมายความว่าถ้าเอ็งอยู่ฝั่งลิเวอร์พูลเอาชนะหนึ่งลูกเอ็งก็จะไม่ได้ไม่เสียนะจ๊ะ แต่ถ้าเอาชนะสองลูกขึ้นไป เอ็งก็จะได้กินเต็มไปนะจ๊ะ และถ้าผลออกมาเสมอกันหรือแพ้ก็จะเสียเต็มนั่นเองนะจ๊ะ คู่นี้สำหรับราคาต่อรองหนึ่งหรือหนึ่งลูก หนามองว่าสมควรแล้วที่ราคาเปิดมาแบบนี้ เพราะฟอร์มของทั้งสองทีมต่างกันคนละขั้วเลยนะจ๊ะ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลจ่าฝูงของลีกตอนนี้เล่นดีเอาดีเอา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเหย้าหรือไปเยือนเก็บสามคะแนนมารัวๆ แล้วทางฝั่งแมนยูเชื่อใจไม่ได้เลยช่วงหลังๆไม่แพ้ก็เสมอ แถมโดนบทคาบ้านมาไม่รู้กี่นัดแล้ว จะเอาอะไรไปวางใจ เพราะฉะนั้นหนามองว่าราคาที่เปิดมาถือว่าเหมาะสมแล้วนะจ๊ะ เราไปดูค่าน้ำดีกว่าจ้ะ ค่าน้ำจ่ายให้กับลิเวอร์พูลจ่ายที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด และค่าน้ำจ่ายให้กับแมนยูจ่ายที่ สองจุดศูนย์สาม ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านบ่งบอกว่าเจ้าบ้านในนัดนี้ดูมีความได้เปรียบมากกว่า เพราะด้วยการที่แข่งในบ้านของตัวเอง และการที่เจ้าบ้านต้องการสามคะแนนในนัดนี้เพื่อขึ้นนำเป็นจ่าฝูงอย่างชัดเจน และหนีห่างอันดับสองอย่างอาร์เซนอลขึ้นไปอีกสี่คะแนนนั่นเองนะจ๊ะ ในขณะที่ค่าน้ำฝั่งทีมเยือนล้นๆออกมาแบบนี้ไม่ต้องอ่านอะไรแล้วล่ะจ๊ะ ถ้าเป็นน้าน้าจะมองฝั่งเจ้าบ้านรอไว้ก่อนนะจ๊ะ ต่อไปเราไปดูโอกาสแพ้ชนะกันจ้ะ อัตราเจ้าบ้านชนะมี เจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราทีมเยือนชนะมี สิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราผลออกมาเสมอกันมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราออกมาตรงนี้ให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลถือความได้เปรียบในนัดนี้มากกว่า แล้วถ้าเอาไปบวกกับราคาต่อรองและค่าน้ำแล้ว ก็ยังชี้ให้กับลิเวอร์พูลในนัดนี้ยิงตุนไว้แน่ๆหนึ่งลูก แล้วอาจจะจัดแถมให้ลูกที่สองลูกที่สามตามมานะจ๊ะ นาบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่านาไม่ได้อวยทีมรักเป็นพิเศษ แต่ราคาและค่าน้ำมันออกมาแบบนี้ ฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะตัวเลขไม่เคยหลอกใครจำไว้ ฮ่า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  สำหรับแนวทางการใช้เทคนิคของน้าให้ดูแค่ราคาเสมอเอามาเปรียบเทียบเท่านั้นนะจ๊ะ ที่ราคาต่อรองหนึ่งหรือหนึ่งลูก เทียบกับราคาเสมอควรอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สี่จุดสามห้า และสำหรับคู่นี้ที่ราคาต่อรองของฝั่งเจ้าบ้านคือหนึ่งหรือหนึ่งลูก ตรงที่ราคาเสมอนั้นอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เท่ากับว่าเข้าตามเทคนิคที่น้าได้แนะนำไป ฉะนั้นน้าขอเชียร์ทีมต่ออย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะจ๊ะ น้าอ๊อดรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และสามารถแอดมาที่ไลน์ แอท โอ ดี ดี แปด แปด มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีงามงามจ้ะ